อ่ะสวัสดียามเช้าในวันพฤหัสนะครับ วันนี้เจอกับครูหนึ่งอีกหนึ่งครั้งนะครับ เมื่อสัปเมื่อวันอังคารได้เจอครูมิวแล้วนะครับครูมิวได้สอนเรื่องคำพ้อง
ครับ
ใช่ไหมครับ ซึ่งคำพ้องมีอยู่สองประเภทคือ พ้องรูปกับพ้องเสียงใช่ไหมลูก วัน
ใช่ครับ
ครูขอทบทวนแล้วเดี๋ยวเรามาทำใบงานกันนะครับ ว่าในเรื่องของรูปคำพ้องรูปและคำพ้องเสียงเราจะอ่านและเราจะใช้กันอย่างไรวันนี้นะครับ ขออนุญาต share screen แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับ อ่า พร้อมไหมครับ วันนี้เรื่องคำพ้องนะครับครูขอทบทวนนะครับ เรื่องคำพ้องก่อนนะครับ
เพิ่มเสียงให้หน่อย
อ่าก่อนจะไปคำพ้องมาไป ขอเปิดเพลงหนึ่งเพลง เกริ่นหัวก่อนให้นักเรียนรู้ว่าคำพ้องคืออะไรนะครับอ้าว
ไม่มี ไม่ใช่
ปักเป้าปากกระเป้า ดูสิเขียนเหมือนกันออกเสียงต่างกันบิณฑบาต เงินบาทตักบาตรเขียนต่างกันออกเสียงเหมือนกันของรูปของเสียงนะสิดูให้ดีอ่านเขียนอย่างไรของรูปของเสียงนะสิดูให้ดีอ่านเขียนอย่างไร กุ้งมีเกล็ดที่หัวแต่กะรีมีงาที่ปากเรือคงพักโคลงเรือสองเต่าหักในเพลาชาวของรูปเขียนเหมือนนะสิแต่ออกเสียงจะแตกต่างกันของรูปเขียนเหมือนนะสิแต่ออกเสียงจะแตกต่างกันมาลองดูกันอีกทีสะสระขมอเคมาห่วงแหนจอกแน่นันนาที่เซลามีต้นสะเลา ปักเป้าปากกระเป้าดูสิเขียนเหมือนกันออกเสียงต่างกันบิณฑบาตเงินบาทตักบาตรเขียนต่างกันออกเสียงเหมือนกันของรูปของเสียงนะสิดูให้ดีอ่านเขียนอย่างไรของรูปของเสียงนะสิดูให้ดีอ่านเขียนอย่างไร ปักเป้าปากกระเป๋าดูสิเขียนเหมือนกันออกเสียงต่างกันบิณฑบาตเงินบาทตักบาตเขียนต่างกันออกเสียงเหมือนกันของรูปของเสียงนะสิดูให้ดีอ่านเขียนอย่างไรของรูปของเสียงนะสิดูให้ดีอ่านเขียนอย่างไรสีสันสร้างสรรค์สุขสันต์ผูกพันผิวพันพืชพันธุ์ดอกจันวันจันทร์อัศจรรย์เขียนต่างกันออกเสียงเหมือนกันสีสันสร้างสรรค์สุขสันต์ผูกพันผิวพันธุ์พืชพันธุ์ดอกจันวันจันทร์อัศจรรย์เขียนต่างกันออกเสียงเหมือนกันของเสียงเขียนต่างนะสิแต่ออกเสียงนั้นจะเหมือนกันของเสียงเขียนต่างนะสิแต่ออกเสียงนั้นจะเหมือนกันมาลองดูกันอีกทีของค่ามีค่าทุกค่าสอนซ่อมและซ่อมบ้านไงศาสตร์น้ำมันศาสนาของรูปเขียนเหมือนนะสิแต่ออกเสียงจะแตกต่างกันของรูปเขียนเหมือนนะสิแต่ออกเสียงจะแตกต่างกันของเสียงเขียนต่างนะสิแต่ออกเสียงนั้นจะเหมือนกันของเสียงเขียนต่างนะสิแต่ออกเสียงนั้นจะเหมือนกัน
อ่ะจบไปแล้ว เขาบอกว่าไง พ้องรูปกับพ้องเสียง ต่างกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วอ้าวมาทบทวนก่อนว่าพ้องรูปคืออะไรพ้องเสียงคืออะไรนะครับอ้าวมา
เขียนเหมือนกัน
คำพ้องครูบอกครูบอกว่าคำพ้องคือคำที่เป็นไง มีการเขียนหรือการออกเสียงเหมือนกันซึ่ง
ถูกคู่ของหอน
คำพ้องคำพ้องมีสองชนิดคือ พ้องรูปกับพ้องเสียงนะครับนี่คือลักษณะความหมายของคำพ้องว่ามีเพียงสองประเภทเท่านั้นคือพ้องรูปกับพ้องเสียง
เสียง
อ่ะไปดูนะครับพ้องรูปคืออะไร พ้องรูปมีเขาบอกว่ามีลักษณะของคำพ้องรูปคือ
เขียนเหมือนกันออก อ่านออกเสียงต่างกันความหมายต่างกัน
อ่าเขียนเหมือนกันอ่านออกเสียงต่างกันและมีความหมาย
ความหมายต่างกัน
ต่างกันนี่คือลักษณะของคำพ้องรูปเช่นคำว่าอะไรบ้างเช่นคำว่า
ฮะ
ปักหรือปลักนะครับเห็นไหมครับเขียนเป็นไง
ปัก ปากแปลว่าเงิน
เงินปราก
เขียนเหมือนกันแต่
ปลักแปลว่า
หัก
เวลา
พัง
พัง
อ่าน
หักหรือพัง
จะอ่านไม่เหมือนกันคำว่าปลักหมายความว่า เงิน แต่คำว่าปลักเห็นไหมลูกถ้าคำว่าปลัก
ว่าหักหรือพัง
จะเป็นไง
หักหรือพัง
อ่าจะเขียนไม่เหมือนกันและความหมายก็จะไม่เหมือนกันนะครับมีคำว่าอะไรอีก
กัน
อ่าลองแต่งประโยชน์คำว่าปลักดู ตึกถล่มจนเหลือแต่ซาก
ตึกถล่มจนแต่ซากปรัก
ปรัก หักพังคืออะไร
หักพัง ปักปรักหัก
ซากปรักหักพังคือซากที่เป็นไงหลงเหลืออยู่เห็นไหมลูกนี่คือคำว่า
ตัด
ปรักนะลูกนะ เอาอันที่สองคำที่สองคำว่า
รี
กรีหรือกะรี
มีความหมายว่าหัวกุ้งกรีแปลว่าความหมายว่าช้าง
กรีหมายถึงว่า ไอตัวแหลมของกุ้งเนี่ยเขาเรียกว่า กรี แต่ถ้าคำว่ากะรีหมายความว่าช้างที่มีอะไร ที่มีงานะลูกคำว่ากะรีนะลูกนะ นี่คือคำที่สองที่ความหมายต่างกันแต่เวลาเขียนเขียนเหมือนกันและเวลาอ่านก็อ่านต่างกันนะลูก อ่าเห็นไหมลูกอาแต่งประโยคของคำว่ากะรีสิลูกอ่าเห็นไหมลูกสวนสัตว์แห่งนี้มีกะรีสามเชือกเห็นไหมครับนี่คือลักษณะของคำพ้องอะไร พ้องรูปนะครับมีรูปเหมือนกันแต่เวลาอ่านและเวลาเขียนไม่เหมือนกันต่อมา ไปได้ไหมลูกคำต่อมาคือคำว่าอะไรปักเป้าหรือปักกะเป้าถ้าปักกะเป้าหมายถึงปลาชนิดหนึ่งเมื่อไปถูกตัวมาแล้วจะพองตัวมันมีลักษณะมีหนามนี่คือปักกะเป้าถ้าปักเป้าหมายถึงว่าวชนิดหนึ่ง
เป้า
ที่มีหางยาว นะครับนี่คือความหมายของคำว่าปักเป้าหรือปักกระเป้า เขียนเหมือนกันแต่เวลาอ่านไม่เหมือนกันและความหมายก็ไม่เหมือนกันอ้าวคำต่อมาประโยคของมันคือเด็กน้อยเล่นว่าวปักเป้าที่สนามอ่า
การ เพื่อปักเป้าที่สนาม
เห็นไหมครับสังเกตว่าเวลาความหมายกับคำอ่านเนี่ยเราอ่านแล้วมันจะมีความหมายที่เป็นไงต่างกันอ่า คำต่อไปอันนี้มีอยู่สามอย่างเลย
สะ สละ
คำว่าลายซา
สละ
สละหรือสละสละก็มีสองสละเห็นเปล่า
สะสละ สละ
เห็นไหมคะอ้าวสะแรกคำอ่านสะแรกหมายความว่าอะไรแอ่งน้ำบ่อน้ำ
ระ สะ นี่มันสละ
หรือ อะไรฟองฟอกทำให้สะอาดเห็นไหมครับนี่คือสะแต่คำว่าสละล่ะ สละหมายความตัวอักษรจำพวกหนึ่งเช่นสระอะสระอานี่อ่านคำว่าสละแต่ถ้าเป็นสระอีกตัวหนึ่ง หมายถึงคำว่า เสียงเห็นไหมครับเนี่ยลูก ตัวหนึ่งคำหนึ่งคำสามารถอ่านออกเสียงได้ต้องสามเสียงใช่ไหมลูกนี่คือลักษณะของคำพ้อง
สละ สละ เราไม่ได้บอกสละเราบอกส ละ
รูปนะครับอ้าวต่อมา อ่าลองแต่งประโยคคำว่าสะสิลูก ฝูงกบอาศัยอยู่
ฝูงกบอาศัยอยู่ในสระ
ฝูงกบอาศัยอยู่ในสระน้ำ
ในสระน้ำ แต่ถ้าครูอ่านว่าฝูงกบอาศัยอยู่ในสระน้ำได้ไหมครับ
ฝูงกบ
ไม่ได้
ได้ไหมลูก ไม่ได้คำนี้ต้องอ่านแค่คำว่าสระเฉยๆไม่ใช่อ่านคำว่าสละนะลูกนะ เราดูความหมายของคำและดูรูปภาพมาให้และดูข้อความมาให้ว่าเราจะอ่านว่าอย่างไรดีนะครับอ้าว ต่อมาคำต่อมาอ่านคำว่าอะไร
แหน
แหนกับ
แห แห
ชื่อพืชชนิดหนึ่ง
แหกับแหน
อ่าโอเคอันแรกคืออะไร
หมายความ หวงล้อม รักษา
หมายความว่าชื่อพืชชนิดหนึ่ง
อ่าชื่อพืชชนิดหนึ่งนะครับแหอันนี้อ่านคือคำว่าหอแหน
เฝ้าระวัง
แต่ถ้าเป็นแหน หมายความว่าอะไร หวง
หวง
รักษา
หวง
ล้อมรักษาเฝ้า
ระวังนะครับอ่านได้
ล้อมรักษา
ระวัง
คือ
เฝ้าระวัง
แหน กับแหนนะครับ อ่า อ่าเมื่อกี้จบไปแล้วเรื่องคำพ้อง รูปนะ
รูป
เรามาดูคำต่อมาคือคำพ้อง
เสียง
อ่าคำพ้องเสียง คำพ้องเสียง คำพ้องเสียงคืออะไรอ่ะคำพ้องเสียงลักษณะของคำพ้องเสียงคือ
อ่านออกเสียงเหมือนกัน
อ่านออกเสียงเหมือนกัน
เขียน
เขียนต่าง
เขียนต่าง
ต่างกัน
กันและความหมาย
กัน ความหมายก็
ความหมายก็ต่าง
ก็
ต่างกัน
กัน
ต่างกันนะครับรูปเวลาอ่านอ่านออกเสียงเหมือนกันเช่นคำว่าอะไรบ้าง เช่นคำว่าแรกเลยการเห็นไหมการแรก
ว่าการหมายถึงงาน
กอารการ
สิ่ง
คำที่
การ
หนึ่งเรื่องที่
สองการที่สองหมายความ
การ
ทำการอ่านว่าการหมาย
ว่า เวลา
การ
การที่สาม
ถึงเวลา
หมายความว่า
การอ่านว่าการหมาย
เงิน
การ
การการหมายถึง
นะ อ่านเหมือนกันไหมออกเสียงเหมือนกันไหมลูก
ออกเสียงเหมือนกัน
อ่าไปออกเสียงเหมือนกันเขียนเหมือนกันไหมครับ
การว่าการ
การเนี้ย
เขียนไม่เหมือนกันครับ
เขียนไม่เหมือนกันแล้วเวลา
การ
ความหมายมันเหมือนกันไหมลูก
การ
ก็ไม่เหมือนกันนี่คือลักษณะของคำพ้องเสียงคืออ่านเหมือนกันเขียนเหมือนและความหมายก็ไม่เหมือนอ่า มาดูประโยคอีกหนึ่งอันคำว่าจันเห็นไหมลูก คำว่าจันจันแรกจอไม่หันอากาศนอนหนูจันธรรมดานี่หมายความว่าผลไม้ชนิดหนึ่งลูกสีเหลืองๆแบนๆเห็นไหมสุกแล้วกินได้
การ
แต่ถ้า
ใช่ครับ
อากาศนอนหนูทอทหารนอนหนูกะลันนี่คือ
เขียนว่าจันทร์
หรือดอกพันไม้
ดอกไม้จันทร์
มีเนื้อไม้
จันทร์
ดอกไม้ทำยาและปรุงเครื่อง
จันทร์
หรือดอกไม้จันทร์ นะลูกนะ
ดอกจันมีดวงจันทร์
แต่ถ้าจันทร์ที่สามจอแม่อากาศนอนหนูทอทหารรอเรือกรัน นี่หมายความว่าดวง จันทร์เห็นไหมครับ ในคำว่าจันทร์ยังมีการอ่านได้ต้องกี่อัน
ต้นดอกไม้จันทร์
เสียงเหมือนกันแต่ความหมายและการเขียนก็ไม่เหมือนกันนะลูกนะ อ้าวต่อมา ค่าเอาค่านี่ก็เหมือนกันลูกค่าแรกใช้คอควาย
ข้าว และ มูลค่า
ค่าที่สองใช้คอระฆั
หรือราคาของสิ่งใดๆ
งและค่าที่สามใช้ขอไข่เห็นไหม
ค่า ทำให้ตายเช่นฆ่าสัตว์
อ้าวค่าแรกหมายความว่าอย่างไร
มูลค่าหรือราคาของสิ่งใดๆ
มูลค่าหรือ แต่ค่า
ไอชอบพิมพ์อีกเนี่ย
สองคือการ
ทำให้ตายเช่น
ตาย
ทำให้
ฆ่าสัตว์ทำให้
ตายเช่น
อ้าว
หมดไปเช่นฆ่า
ห
ฆ่ากลิ่นทำให้กลิ่นหาย
ค่าที่สามคือ ประชาช น
ไปหมด
ฆ่าประชาชนคำ
คือที่หนึ่งที่
ฆ่า
สรรพนามบุคคลที่หนึ่ง
ใช้แทนตัวผู้
ประชาชน
แทนตัวผู้พูด
อ่านี่คือเป็นไงเพราะอะไร
คำสรรพนาม
ห้า
คือออกเสียงเหมือนกันเขียนไม่เหมือน
คำพ้องคำคำพ้องเสียง
บุรุษ
ไม่ อ้าวต่อมา
ที่หนึ่ง
งูขนม
พัน พันหลายมาหลายหลายหลายตัวมากเห็นไหมลูก
พัน
อ่านเหมือนกันออกเสียง
รัน รันพัน
เลย แต่เขียนและความหมายก็ไม่เหมือนกันเช่นอันแรก
ผูกมัด ตรึง พวกพ้องเชื้อเชื้อ
พัน
พัน
พันแรก
สาย
การเรียน
คือคำว่าอะไร
สีผิว
จำนวน
การเรียงจำนวน
เช่นชนิดเช่น
ร้อย
ร้อยใช่ไหมลูก
การล้วน
พันธุ์สัตว์พันธุ์
อ่า
การ
พันที่
พืช
เรียน
สองพันล้อหาร
การเรียง
คืออะไร
สีของ
สี
จำนวน
ผิว
ของที่
การคอ
สิบร้อย
พันที่สามมีทอ
การ
กลาน
ลวนรอบ
คืออะไร เชื้อ
ด้วยสิ่งที่เป็น
เผ่าพันธุ์อ้าวและพันที่สี่พันทอทงกาลันเฉยๆ
เส้น เช่นพันคอ
ไอก
ผูกมัด
มัดตึงอ้าวนี่คือ
พันพันพัน
มัดตึง
สี่คำอ้าวต่อมา คำว่ารถ รถก็
รถ
และ
เท
รถแรกรถดอเด็ก
ลาด
รถทอ
เท ลาดฉีด
รดน้ำต้นไม้รถ
เสือเขียนไม่เหมือนกันเลยแต่
น้ำ
ต้นไม้
เหมือนกันและ
ยานที่ยานที่มีล้อ
ความหมายก็ไม่เหมือนกันรถแรกคือ
สำหรับเคลื่อน
การ ลาดการฉีดใช่ไหม
ไปที่รถยนต์รถไฟฟ้า
รถที่สองคือยานพาหนะ
รถ สิ่งที่รู้ได้
สาม ที่ได้ลิ้มรสด้วยการ
ด้วยลิ้น
ชาติ
ลิ้นอ่า
คำที่สาม
เช่น
รถ
รสชาติครับ
เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ด
อ่า นี่คือคำว่ารถเอาต่อมา คำว่าอะไรต่อคันเห็นไหมลูกคันแรกธรรมดาคอมากาศนอคันหมายความว่าอะไร
พัน
หินทรายที่
คันดินหรือ
จาก
ปูนขึ้น
คัน คัน
เตา
หิน
อ่ะคัน
ขึ้นสูงเป็น
ไปโดน
ที่สอง
แนวยาว
ยอ
ไปเล่นสายมาแล้วมันก็จะคันตัว
สองตัวคือ แปลว่าลายการตั้งท้อง
อาการที่ทำให้รู้สึก อยากเกา
อ่ะคันที่สาม
หอม
ท้อง
คันทอทงการันกลิ่น
หอม
หญิงที่มี
หอม
กลิ่นหอม
ครรภ์
อ่าเห็นไหมลูก
แล้วใครเขาชอบพิมพ์อีกเนี่ย
ต่อมา
หญิงที่มีลูกแล้วในท้อง
เออ
โอ้แล้วไม่
กิน
ต่อมา ต่อมาคำว่า กระเสียนเห็นไหมลูกกระเสียนก็มีความสามความหมายหรือสามคำ กระเสียนแรกคือการสิ้นไปใช้เกี่ยวกับอายุราชการเมื่อครบอายุราชการเขาก็จะใช้กระเสียนคำแรกกระเสียนคำที่สองหมายถึงการเขียนข้อความ ส่วนกระเสียนคำที่สามแปลว่าน้ำนม แม้มีสามกระเสียนอ่านออกเสียงเหมือนกันเป๊ะ แต่เวลาเขียนและเวลาความหมายก็ไม่เหมือนกันนะครับ ต่อมา คำว่าอะไร ลองมาแต่งประโยชน์คำว่าย่ากับย่า เห็นไหมย่ากับย่าออกเสียงเหมือนกันแต่การเขียนและความหมายเป็นไง ต่างกันเห็นไหมลูกย่าอันแรกหมายถึงแม่ของพ่อแต่ย่าคำที่สองหมายถึงอะไร ชื่อเรียกไม้ล้มลุกชนิดหนึ่งเช่นหญ้าแพรก อ้าวลองมาแต่งประโยคเอาคำว่าย่ากับคำว่าย่าเนี้ยมาแต่งประโยคกัน เช่นคุณปู่พาคุณย่าเดินเล่นที่สนามเห็นไหมลูก ความหมายเป็นไงต่างกัน เห็นไหมลูกเขียนก็ต่างกันแต่เวลาอ่านอ่านออกเสียงเหมือนกันนี่คือคำพ้องเสียงนะครับอ้าวต่อมา คำว่าสัตว์กับคำว่าสัตว์ สัตว์แรกหมายถึงสิ่งมีชีวิต
สัตว์ที่สองหมายความซื่อสัตย์
สัตว์ที่สองหมายถึงความจริงใจความไม่พูดเท็จคำมั่นสัญญา
ศีลที่สี่
เช่นอะไร อ่ะ
สุนัขเป็นสัตว์
เช่นสุนัขเป็นสัตว์เลี้ยงที่ซื่อสัตย์เห็นไหมลูก
ซื่อสัตย์
อ่านออกเสียงเป็นไงกันเหมือนกัน แต่การเขียนและความหมายเป็นไงกัน ต่างกันอ้าวโอเค ต่อไป วัดกับวัด เหมือนกันอีกคำพ้องเสียง วัดแรกหมายถึงสถานที่ทำทางศาสนา ส่วนวัดที่สองหมายถึงกิจวัตรประจำวันที่พึงกระทำเป็นประจำสม่ำเสมอเช่นคำว่า พระสงฆ์สวดมนต์ที่วัดเป็นกิจวัตรประจำวัน
สงฆ์สวดมนต์ที่วัดเป็นกิจวัตรประจำวัน
อ่าเห็นไหมลูกนี่คือคำพ้องเสียงอ่านออกเสียงเหมือนกันแต่ความหมายและการเขียนก็ต่างกันต่อไป คำว่าสุขกับคำว่าสุข สุขแรกหมายถึงอะไรสุขขอไข่
หมายถึงว่าความสบายกายสบายใจ
สุข ความสบายกายสบาย
ใจ
อ่าส่วนสุขที่สอง
สุขหมายถึงเปลี่ยนสภาพจากยังดิบเป็นสุก
หมายถึงเปลี่ยนภาพจากที่ยังดิบเป็นสุก
สุข เช่นอะไร ฉันมี
ฉันมีความสุขที่ได้ทานมะม่วง
สุขที่ได้ทานมะม่วง
มี
สุก
เห็นไหม
ความสุข
อ่านออกเสียงเป็นไงเหมือนกันเป๊ะแต่เวลาเขียนกับเวลาความหมายก็ไม่
แต่ เขียนไม่เหมือนกันความหมายก็ต่างกัน
กัน ต่อไป ไม่กับไม่เวลานักเรียนสั่ง ซื้อ ซื้ออะไรดีทอดไข่เอาแบบไม่ไหม้เคยได้ยินปะ เวลาทอดไข่คุณแม่ทอดไข่เอาแบบไม่ไหม้ แต่เราเขียนเวลาเราพูดเราพูดเสียงเหมือนกันไม่ไหม้แต่เวลาเราอ่าน เราต้องอ่านเป็นไง อุ้ย ครู อ่ะ